เรื่องการจัดตั้งรัฐบาล พรรคเพื่อไทย ขอขอบคุณพรรคก้าวไกล ที่ส่งมอบภารกิจในการจัดตั้งรัฐบาลให้กับพรรคเพื่อไทย ซึ่งเป็นไปตามวิถีทางทางการเมือง ในระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ภายใต้เงื่อนไขของการร่วมรัฐบาลจาก8พรรคการเมืองเดิม ตามที่พรรคก้าวไกล ได้แถลงต่อสื่อมวลชนไปแล้วเบื้องต้น พรรคเพื่อไทยจะหารือกับ8พรรคการเมืองเดิม เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็น และกำหนดแนวทางในการจัดตั้งรัฐบาลต่อไป พรรคเพื่อไทยเห็นว่า ภายใต้ข้อตกลงของ8พรรคการเมืองเดิม พรรคการเมืองทั้ง8พรรค สามารถรวมเสียง ได้312เสียง ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ ในรัฐสภา ในการประชุมร่วมของรัฐสภา เพื่อให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่เห็นชอบ เนื่องจากมีเงื่อนไขสำคัญ ที่เกี่ยวกับประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 จึงส่งผลให้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ พรรคเพื่อไทยจึงมีความจำเป็นต้องหาเสียงสนับสนุน จากสมาชิกรัฐสภาเพิ่มเติม เพื่อให้ได้เสียงเกินกว่า 375 เสียง เบื้องต้น พรรคเพื่อไทยจะขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกรัฐสภา สมาชิกวุฒิสภาและจากพรรคการเมืองอื่นๆ เพื่อให้สามารถจัดตั้งรัฐบาล ให้ได้ในที่สุด หากผลการดำเนินการเป็นประการใด จะได้แจ้งให้8พรรคการเมืองและ สาธารณชนและพี่น้องประชาชนทราบต่อไปโดยเร็ว ขอบพระคุณครับ
ก็คุยตรงไปตรงมาแหละครับว่าขณะนี้อะไรคือปัญหาแล้วมีหนทางจะแก้ได้ยังไงถ้าเป็นเรื่อง112ก็ต้องถามพรรคก้าวไกลว่าในตราบที่เราจะไปต่อแล้วก็เป็นรัฐบาลให้ได้ ปัจจัยเงื่อนไขอะไรที่เป็นปัญหาถ้าเกี่ยวข้องกับพรรคไหนพรรคนั้นจะต้องตอบว่าจะคลี่คลายยังไง
ถามว่าวันที่ 27 จะเสนอชื่อคุณเศรษฐาได้ไหมเป็นกระบวนการที่พรรคเพื่อไทยนะครับต้องมาดำเนินการภายในพรรค นะครับซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยคณะกรรมการบริหารของเรานะก็ได้ทำหน้าที่เรื่องนี้นะครับได้มอบหมายให้ผมฐานะหัวหน้าพรรคเนี่ย เป็นผู้ดำเนินการแทนแต่อย่างไรก็แต่นะครับเราจะต้องเข้าที่ประชุมพรรคในวันที่ 26 แล้วก็ดำเนินการนะครับ
พรรคมีการประชุมพรรคนะครับในวันพุธที่ 26 เวลา 17 นาฬิกานะครับ เพื่อขอมติรับรองครั้งสุดท้ายครับ
ถามว่ากลัวการโหวตจะออกมาซ้ำรอยเดิมคือไม่ได้ความเห็นชอบใช่ไหมครับจากรัฐสภาหรือไม่ ประเด็นนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเอามาเป็นโจทย์หลักนะครับ ในการที่เราจะดำเนินการในการแสวงหาเสียงที่มาสนับสนุนเราเห็นโจทย์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นกลไกที่จะต้องใช้ในการแก้ไข ให้ได้มาซึ่ง 375 เนี่ยเราจะต้องดำเนินการในช่วงนี้ก็ต้องมีการเจรจาพูดคุยกันทั้งหมดนะครับ
เราก็ทำหน้าที่ตั้งแต่ 312 ได้คุยกันไปในชั้นต้น แต่ว่าก็มีเสียงที่ออกมาสะท้อนอย่างที่เขาได้แสดงออก วันนี้โจทย์เปลี่ยนเราก็คงต้องทำหน้าที่ใหม่เพราะคราวที่แล้วเราไม่ได้ทำหน้าที่หาเสียงให้พรรคเพื่อไทย เราทำหน้าที่หาเสียงให้กับ8พรรคการเมืองที่จะตั้งรัฐบาลร่วมกัน หาเสียงให้กับพรรคก้าวไกลในฐานะที่เป็นแกนนำพอวันนี้โจทย์เปลี่ยนเราคงต้องคุยใหม่นะครับแต่ว่าก็จากวันนี้เรายืนยันได้ว่าเราจะเริ่มต้นแล้วครับเริ่มต้นคุยอย่างเป็นทางการในฐานะแกนนำจัดตั้งรัฐบาลก็จะดำเนินการต่อไปครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคเนี่ยได้มอบหมายให้ท่านหัวหน้าพรรคเนี่ยเป็นผู้ตัดสินใจนะครับ เพราะนั้นแล้วเมื่อหัวหน้าพรรคตัดสินใจแล้วนะครับ ก็จะนำเข้าสู่การประชุม พรรคในวันที่ 26 เวลา 17 นาฬิกาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
น้ำหนักเท่ากันหมดนะครับ3คนของเรานี่มีความสามารถหมดเลย อย่าเพิ่งไปใช้มโน หรือการคิดที่ยังไม่มีพื้นฐานความเป็นจริงรอให้ความเป็นจริงเกิดก่อนนะครับ เดี๋ยวเราต้องเจอกันอีกครับ 16 นาฬิกา
เดี๋ยวเจอกันรอบเย็นอีกครับ